อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ Land Bike นะฮะ
ครับสวัสดีครับพี่หนุ่มสวัสดีสวัสดี
ฮะสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว นี่นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Land Bike นะฮะ ไอที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยนะ เมื่อกี้คุยกับพี่แลนพอดีลูกค้ามาพอดี นะ ลูกค้ามาพอดี เมื่อกี้คุยกับพี่แลนเนี่ย แกบอกตรงเนี้ยนะ กองเนี่ย ลูกค้าเวียดนาม
อ๋อ
จองเรียบร้อยแล้ว เนี่ย
อ้าวเหรอเพิ่งรู้ว่าเวียดนามนี่ชอบพวก
อ่า Mini Velo เนี่ย
มินิเวโร่
เห็นไหม ทั้งนั้นเลย ทั้งนี้ Mini Velo ทั้งนั้นเลยนะฮะ แทบจะส่วนใหญ่เลยนะ
อ๋อเหรอตอนแรกผมคิดว่าเวียดนามจะชอบรถแม่บ้าน
ใจแอน เนาะ
เออ
ใส่หมวก ใส่หมวกงอบ
เออ
แล้วไปปั่นโอ้ยคุณ
ใช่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 อ๋อเดี๋ยวนี้
จินตนาการเป็นหนังสงครามไม่ได้
เปลี่ยนใหม่ละ
นี่ ลูกค้าเวียดนามทั้งนั้นเลย นี่ โอ้โห นี่ นี่นะฮะ
เฮ้ยไอ้
โอ้คันนี้สวยว่ะ เบียงชี่ สีฟ้านี่สวยเนี่ยเบียงชี่สวยมาก
โอ้ยล้อล้อล้อได้
เนาะ
ล้อ
ลูกค้าเวียดนามนะ เออเพิ่งรู้นะ
นี่ ดามอน
เขาบอกว่าเวียดนาม พี่แลนบอกเลยว่าพี่เวียดนามเขาเขาเขาชอบพวก
เออ
Mini Velo
อืมอันนี้หมดละ
ฮะ เรียบร้อยแล้ว
อันนี้คือจองละ
ผมจะพาไปดูรถนี้ดีกว่า คุณมานี่
ว่า
อ่า ขอบอกไว้ก่อนนะ ว่ารถรถจักรยานคันนี้เนี่ย มันเป็นจักรยานหกล้อคันแรกที่ผมเคยเห็น แล้วเข้ามาคราวที่แล้วผมถ่าย
เออ
ผมเห็นจอดอยู่เนี่ย ผมนึกว่า ผมนึกว่าเนี่ยยังอยู่ มาดูกัน
ขายไปแล้วนะ
ยังอยู่แต่แต่ขอขอบอกนะฮะว่าจริง ๆ แล้วคันเนี้ย คุณดูดิว่ากี่ล้อ รถบรรทุกหกล้อ มีไฟฟ้าด้วย
หกล้ออ่า
คราวที่แล้วที่เข้ามายังพี่แลนบอกว่าระบบไฟฟ้ายังทำไม่เสร็จ
อ่า
แต่ตอนเนี้ยเสร็จแล้ว
อ๋อใช้ได้แล้ว
นะ แล้วก็คันเนี้ยบอกตรงว่ามีคนเอาไปแล้ว
มีคนเอาไปแล้ว
แต่ยังไม่มีเวลามาขน
อ่า
คือประมาณว่า เดี๋ยวเขาต้องหาจังหวะเอารถมาขนน่ะ
ตอนนั้นเท่าไหร่นะสองหมื่นกว่าบาทเองนะ
สองหมื่นสองหมื่นกว่าหรือสามหมื่นผมไม่แน่ใจนะอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าที่แน่ๆคือขายไปแล้ว
เออ
ระบบไฟฟ้าทำให้เสร็จแล้ว มีคนมาเม้นผมด้วยนะว่า
อืม
ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพี่ท่านนั้นหรือเปล่านะที่เขาบอกเขาเขาถามมาว่าจะซ่อมระบบไฟฟ้าได้ไหม
อ่า
แต่จริง ๆ มันปั่นได้นะ
ครับ
คราวนี้พี่ๆเขาถามมาผมก็บอกว่าให้ลองถามพี่แลนดูว่าจะซ่อมได้ไหม
อืม
แต่ว่าผมก็ไม่ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าพี่ๆคนนั้นเขาได้เอาหรือเปล่าคนเป็นคนซื้อหรือเปล่า
นะ
แต่ที่แน่ๆคือคันนี้เอาไปแล้ว
ดูเฟืองทดมันข้างหน้าเสร็จแล้วมาทดตรงนี้เสร็จตามมาทดตรงนี้เสร็จมันทำให้สองข้าง
ฮะ เออเนี่ย ใช่
balance กันโดยที่มีเฟืองแต่ละอันขับล้อแต่ละล้อ
ใช่ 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 เนี่ยล้อ
ล้อแต่ละล้อเสร็จตัวนี้ก็มารับน้ำหนักอีก
ใส่กระบะใช่
เป็นยางตัดเสร็จ
อ่าคือเอาอย่างนี้ ผมบอกว่าพี่แลนบอกว่ามันเข้ามาคันเดียวนานๆจะเข้ามาทีนึง
เออ
ไม่รู้จะเข้ามาเมื่อไหร่
เออ
ไม่รู้จะเจออีกเมื่อไหร่
ก็อย่าถามแล้วกันว่าจะมีอีกหรือเปล่าลองถามดู
อ่า คืออันเนี้ยที่ถ่ายมาให้ดู ให้ดูว่ามันเป็นรถแปลกเนี่ย แกทำไฟฟ้าให้หมดเลยนะเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ย เนี่ยระบบไฟฟ้าเปิดเนี่ยเห็นป่ะ เปิดติดละ
ครับ
เนี่ย คือแกจะทำให้หมดเลย
อ่า
เนี่ยนะ เพราะว่าถ้าเกิดทำเสร็จแล้วเนี่ย แกมีช่างไฟฟ้าส่วนตัว
ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่ช่างไฟฟ้าจะทำไม่ค่อยทัน เพราะมีคนเดียว
ครับ ใช่
คนเดียวแล้วลูกค้าอยากได้รถไฟฟ้าเยอะ
ครับ
เข้ามาทีร้อยคันเนี่ยทำออกไม่ทัน นะ
นี่ก็
อันนี้สามล้อ
ล้อ
ก็คือว่ามันไม่ได้มาบ่อยนะฮะนะก็ยังไงก็ติดตามคลิปเราแล้วกันเนาะคือติดตาม
มาที่เราไฟฟ้าไปเจอเจอเจอ
ติดตามคลิปของเราแล้วกันเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าบางทีเรามาถ่ายอ่ะมันไม่ได้มาบ่อยนะ
อ่ารถมันมาเร็วแล้วไปเร็ว
ถ้าถ้าเห็นอ่าไปไปเร็วก็ลองโทรมาถามแล้วกัน
อันนี้ก็ของใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะเพิ่งเคยเห็นเนี่ย
ใช่นี่ไงโมอะไรโมบิแบ็ก
เออ
โอ้นี่
นี่น่ารักสวย
เออของญี่ปุ่นนะฮะอันนี้คือถ้าถ้าเกิดมาจอดอย่างเงี้ยคือ
ๆพร้อมใช้แล้ว
พร้อมแล้วเนี่ยมีมีสวิตช์เรียบร้อยมีครบพร้อมใช้
อ่า ครับผม
นะฮะรถไฟฟ้าเนาะ
ก็
นี่นะฮะ
ห้าร้อยครับ
โอ้นี่แล้วลูกค้ามาดูกันนะเนี่ยมาเลือกกันแล้วแม่บ้านก็มีเนี่ยโอ้แล้วนี่เมอริด้าโอ้คันนี้
อารมณ์ไหมอุ้ยนี่สวยมารีด้า
โอ้โห
ใช่ป่ะใช่ดิ
ใช่ใช่ใช่เมอริด้าคันนี้สวยมาก
สวยสวยสีสวยนี่แบบ
สีแดงแบบเจ็ดร้อยนี่นะเจ็ดร้อยรุ่นเดียวกับไอ้นั่นน่ะที่อยู่ในหนังอ่ะ
เหรอ
ที่เป็นลายไอ้นั่นน่ะอะไรนะปั่นท้าโลกอ่ะ
เอาเหรอ
แต่อันนั้นคนละลายนะแต่รุ่นเดียวกัน
อ๋อ มามาอันนี้ก็วินเทจนิดนึง
นี่นะฮะโอ้เทคโอ้ยคราวที่แล้วนะเราทำเรื่องเราทำเรื่องเสือภูเขาอ่ะวินไอฟูซัสมีคนมาแนะนำเยอะเลยนะว่าเสือภูเขามีกี่แบบ
มาแล้วเนี่ย อ๋อ ครับใช่
สามแบบสองแบบหรืออะไรเงี้ยเขาบอกมี part หนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
part สอง part สามหรืออะไรเงี้ย
แล้ว
เฮ้ยจริงๆเขามาแนะนำผมยิ่งกว่าผมรู้อีกนะผมขอบคุณมากเลยนะ
อ๋อ อ่าฮะโอ้ในกระดิ่ง
ขอบคุณมากเลยที่เข้าใจนะเราเราบอกว่าเสือภูเขามี full sus กับเสือภูเขาทั่วไปไงเขาบอกว่าไม่ใช่มันมีสามสาม part เออแต่ผมจำไม่ได้แล้วผมอ่านผ่านๆนะขอขออภัยผมพอดีผมอ่านแล้วผมรีบมา
อ๋อ อ่าฮะ อ่าครับผม อ่า
นะผมเห็นเลยเขามาแนะนำดีมากผมต้องขอขอบคุณแล้วเดี๋ยวผมจะไปอ่านไป
ครับ
เขาบอกมันมีสามประเภทสามรุ่นมีหนึ่งแล้วก็มี
สามประเภท
full sus แล้วก็มีอีกอย่าง downhill หรืออะไรเงี้ย
อ๋อ
สามสามอย่าง
ครับ
ซึ่งซึ่งมันเป็นความรู้ที่
อ่าฮะ
ที่ขอบคุณมากเลย
ครับ
นะที่มาให้เราแล้วก็มาดูรถดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะบอกว่าพูดมากไปแล้ว
แล้วก็ เสือภูเขา ใช่
<laughs> อันนี้เสือหมอบ
อันนี้ก็มาใหม่ อ่าเออเสือหมอบอันนี้มาใหม่มาใหม่
นะแคดันเดล นะ นี่โอ้โหเขาทำอะไรมาวะเนี่ยสีหรือเจ้าของเก่าเขาทำสีมาทำอย่างเงี้ยเนี่ย
เก้าพันห้า
นะ นะโอ้โหดู
เสือภูเขา
สีเหลืองนั้นก็สวยนะ M M Emperor
อันนั้นยังอยู่มาแล้ว รถเด็กก็มี
Emperor Emperor อย่าเดินชนมากคุณเนี่ย
นี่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 
เนี่ยพี่แลนยกไปไหนล่ะอ๋อยกยกยกเก็บอันนี้โอ้โหนี่อะไรวะเนี่ย
โอ้ เหมือนมอไซค์เลย
สกอต ยู เอส เอ นี่คุยพี่แลนดีกว่า
นี่มอไซค์ชัดๆอืมมามามาไม่พี่ทำมาเดี๋ยว
อันนี้มันมันมันสุดยอด full sus เลยนะ นะ นะนี่พี่แลนจัดอยู่นะฮะ
นี่ นี่
อ่ารถรถรถสามล้อหายไปแล้วอ่ะสงสัยมีคนเอาไปจริงไหม
แต่สามล้อโบราณอ่ะ
นะเฮ้ยนี่รถอันนี้ยังอยู่เลยอันนี้มีคนเอายังพี่
อ่า ยังยังครับผม
นี่นึกว่าวันนั้นเราเราเปิดให้ดูนึกว่าเอาไปแล้วที่เป็นมอ
อ่าใช่ใช่ใช่
motorbike ใช่พร้อมใช้นะนี่ยังไม่ไปนะคันนี้ยังไม่ไปคราวที่แล้วที่เราถ่ายใครสนใจนะเป็น motorbike เติมน้ำมันทีนึงวิ่งได้เป็นร้อยโลเลย
ยังอยู่ยังอยู่ ใช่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 
เนี่ยเติมน้ำมันลิตรนึงใช้ใช้เท่าไหร่เก้าหนึ่งเก้าห้าเขาบอกได้เลยสบายๆ
เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
เนาะโอ้โหนี่นะฮะขาไก่ก็มาเยอะนะวันนี้
อืม
เดี๋ยวพาดูพาดู นี่นะโอ้ fat bike ก็มาเทค ใช่ fat bike ไหมเนี่ย ไม่ใช่ไม่กึ่ง
ไม่ใช่ภูเขาเลยภูเขาเลยใส่ยางใหญ่เฉย
โอ้ภูเขาคันนี้
นี่ไทเทนะนี่เป็นไทเทเนียม
อ๋อนี่ไทเทพานาสิกไทเทมาอีกแล้ว
ใช่ครับ
อ่า นี่น่าสนใจนะเดี๋ยวดูกัน